เวลาที่เราเล่น Minecraft แล้วต้องลงเหมืองกัน ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเราอยู่ไหมครับ และเชื่อว่าหลายๆ คนก็กลัวการลงถ้ำกัน และในวันนี้ผมจะมาเล่น mod ที่ทำให้การกลัวการลงถ้ำนั้นเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันได้เลย เฮ้โลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอาร์ติช่องเดอะมาพุซันนะครับผมเนาะเย้ สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Minecraft นะครับผมเนาะ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเหลี่ยมๆเกมนี้นะ mod ในวันนี้นะครับที่เราจะมาเล่นนะก็มีชื่อว่า mod From the Cave นะครับผมเนาะซึ่งเป็น mod สยองขวัญนั่นเองนะครับ นะ mod สยองขวัญอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้นะครับผมเนาะพิเศษเลยก็คือวันนี้ผมจะมาโดนคนเดียวนะ โหโคตรเศร้าเลยทำ basic Minecraft กันก่อนนะครับMod From the Cave นะครับมันก็เหมือนเป็นแบบสตีฟนะสตีฟอีกแล้วนะครับนะ mod ทุกอย่างที่เกี่ยวกับถ้ำก็จะเป็นสตีฟนะครับก็ mod วันนี้ก็ค่อนข้างหลอนอยู่นะวันที่ผมไปดูมาเนี่ยคือแบบว่าฝรั่งกรี๊ดกันแบบแต๋วแตกมาเลยอ่ะ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนะครับเราจะต้องเตรียมการก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงเหมืองนะว่า mod ในวันนี้นะครับมันเกี่ยวกับการลงเหมืองซะส่วนใหญ่เลยนะครับ นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกล้าลงเหมืองหรือเปล่านะครับนะแต่ก่อนอื่นแล้วก็คือเราต้อง มาหน่อย นะครับเรา ต้องทำฟาร์มกันก่อนนะทุกคนเราต้องเรียกว่ายังไงดีอะทุกคนเราต้องหาทรัพยากรนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เกิดมา เรียกว่าที่ที่ดีอยู่นะครับนะเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วกันเรา craft อีเตอร์เลยนะครับซึ่งวันนี้ผมลงมาก็จะมี mod Falling Tree ด้วยนะครับ นะแล้วก็ผมไม่ได้ลง mod biome มานะครับอันนี้ก็จะเป็น biome ที่แบบว่า default มันจาก Minecraft เลยนะครับนะเพื่อได้อรรถรสนะเพื่อได้อรรถรสอ๋อแล้วก็วันนี้ผมได้ลง mod อาวุธมาด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ต่อกรกับมันเลยนะครับเจ้า From the Cave นะครับแต่ไม่รู้ว่า เราจะเจอหรือเปล่านะ เพราะผมเพิ่งสังเกตมาว่ามันค่อนข้างที่จะไม่เกิดข้างบนเลยนะ มันจะไปเกิดข้างล่างอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องมาลองดูครับว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่านะ ถ้าเจอก็ดีครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ ไม่ดี นะ เรียบร้อยนะครับถือว่าเรามีอาหารกินแล้วเนาะทุกคนชิวๆครับ นะเราก็มาขุดตัวลงตัวดำนะครับเราอาจจะสร้างบ้านแถวนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ เพื่อที่จะได้แบบเรียกยังไงอะ ลงเหมืองได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาเตรียมของก่อนนะครับเราต้องมีชุดเกราะนะครับที่มันค่อนข้างไม่ฟูก็ได้เอาแบบ basic basic อ่ะ นะเอาแบบ basic basic ไปก่อนนะครับเหมือนเช่นเกราะเหล็กแบบเนี้ย <laughs> เกราะเหล็ก full set เลยเราจะได้ไม่ต้องแบบโดนมันตีทีเดียวตายไงอย่างน้อยแบบเราก็แบบทำอะไรให้เราแบบไม่ตายเร็วขึ้นต้องเรียกแบบนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็มีเหล็กมา4ก้อนแล้วนะเราต้องทำโล่ไว้1อันนะครับเพื่อที่จะเอาไว้คุ้มกันภัย นะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนู้นกันก่อนนะครับนู่นเลยนะตรงนี้เราเกิดมาค่อนข้างดีอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นโขดหินแล้วตรงนี้พวกแร่เหล็กพวกอะไรมันเยอะอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหา พวก ขนแกะก่อนนะครับนะ basic Minecraft เลยก็คือเราต้องมีที่นอนนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นแบบ ravine เล็กๆนะ ไม่ได้ถึงขั้นใหญ่นะครับฮึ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 บ มา โอ้โหแกะนี่ไงครบเลยพอดีเลยนะครับขนแกะสีขาว นะครับ3อันครบนะครับโอ้กินเพียบเลยนะครับเราได้แตงโมมานะถึงแตงโมมันจะไม่ค่อยอร่อยนี่ก็เถอะนะครับแต่ว่ามันไม่กินประทังชีวิตเราได้นะครับตอนที่เราไม่มีอะไรกินนะ ผมบอกเลยว่านี่แหละของดีนะครับประจำ Minecraft ดูดิกินชิวๆเลยกินชิวๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็โอ้ยจะมืดแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรารีบไปหาขุด เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราทำโล่ไว้ก่อนนะ ป้องกันภัยนะครับโล่เนี่ย ช่วยชีวิตเราได้นะครับฝั่งนู้นมีปะฝั่งนู้นมีนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ เรียกว่าไงอ่ะ ต้องใช้ประตูนะครับ ซึ่งประตูเราก็ต้องทำนะเราอาจจะต้องสร้างบ้านหาเหล็กหานู่นหานี่ให้มันแบบ full set ก่อนนะทุกคน นะก่อนที่เราจะลงไป เผชิญโชคกับอะไรที่มันอยู่ข้างล่างนะครับพูดก่อนนะดีแต่ที่ผมปรับแบบให้แบบเขาเรียกอะไรนะ ให้แร่มันเรืองแสงอะไม่งั้นคือแบบโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยแหละนะครับ แต่ mod นี้คือแบบเป็น mod ที่แบบอัปเดตมาใหม่นะ เห็นว่าเป็น mod ที่มีมานานแล้วแหละแต่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับเพิ่งอัปเดตวันที่24ที่ผ่านมานี่เอง ก่อนอื่นเราก็ต้องขุดอันนี้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็11ก้อนนะก็ยังถือว่าดีนะครับ เอาไว้ใช้นะก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะ แค่เก็บตรงนี้ก็เนี่ยได้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยลงถ้ำทีเดียวเลยนะ อันนี้ปิด peaceful อยู่ปะอ๋อไม่ได้ปิด <laughs> นึกว่าผมปิด peaceful ไว้อยู่ทำไมมัน แปลกวะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับไปแถวบ้านเดี๋ยวแถว อันโต๊ะเราก่อนนะครับโต๊ะคราฟเราก่อนนะ โอ้ตรงนี้ก็มีเหล็กนะครับ คือแบบดีเลยอ่ะคือแบบโคตรดีอ่ะเดี๋ยวเราทำเป็นแบบหลังคาหรือว่าเป็นแบบ ตาลูอุ้ยโอ้ ของดีเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำเตียงนอนเลยแล้วกันนะ ซอมบี้จะได้ไม่เกิดนะครับปึ๊บ นอนนะครับสวีทดีมนะครับเป็ดนะครับตื่นเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าของเราก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ชุดเกาะนะ ตอนนี้เราก็ระหว่างที่รอนะครับเราก็ ผมว่าเราต้องสร้างเป็นแบบกระต๊อบกระต๊อบเล็กๆนะครับอยู่แบบนี้ขึ้นมาสัก3บล็อก นะ3-4บล็อกก็ได้ นะ เป็นแบบกระต๊อบเล็กๆนะครับอยู่กว้างหน่อยแล้วกัน โอเคโอ้แบบนี้ก็เท่แล้วเนี่ยโอ้ยเก็บโดดลงถ้ำนะครับ นะเดี๋ยวผมว่าเราขุดเป็นทางถ้ำลงไปดีกว่านะครับ เนาะเราจะได้ นั้นง่ายๆนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมีคนเดินเลยครับทุกคน แต่มันเป็นหินนะพื้นหินมันเดินมีเสียงหญ้าได้ไงวะ เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เอาผมแล้วครับทุกคนโดนแน่ๆผมโดนแน่ๆผมโดนแน่ปีนขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเผาลุงเผาเหล็กกันก่อนนะครับ ไป โอเคมานะเราก็จะอยู่แบบ สูงๆกันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวต่อมาแบบเยื้องๆออกมาแบบนี้ก็แล้วกันนะจะได้แบบ ดูแบบมี texture หน่อยนะครับ มันจะได้กว้างๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาครับเกาะกันก่อนนะทุกคนนะอย่างน้อยเราก็มีชุดเกาะใส่ นะครับ นะ โอเค อย่างน้อยก็มีชุดเกราะใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำดาบไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไปเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเหล็กเพิ่มกันก่อนดีกว่านะครับ นะ รู้สึกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเดินทางนะครับหา ลงหาเหล็กนะครับหรือไม่ก็เราก็ขุดลงตรงนี้เลยก็ได้นะครับไปขุดลงเลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็มีเหล็ก นะครับ เศร้าเลย <laughs> ขุดมาทะลุอันนี้เฉย โอ้ my god นะ โอเค งั้นเราขุดเฉียงหน่อยก็แล้วกันนะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ เนี่ย เสียงอะไรวะ มันอยู่ในถ้ำเนี่ยตรงนี้เลย จริง เนี่ย อยู่ถ้ำตรงนี้เลย น่ากลัว เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย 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 ไม่เห็น นี่ครับมาแล้ว เฮ้ย ทำอะไรเราปะเฮ้ย เฮ้ย What the fuck โอ้โหน่ากลัว เฮ้ยพอเราเดินไปแล้วมันวิ่งหนีเลย โอ้โห เดี๋ยวขนลุกเลยโอ้โหขนลุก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 มันยังอยู่ปะ เฮีย เดี๋ยวขนลุกเลยขนลุกเลยโอ้โหดูดิดูฟังเสียงผมรูปดิโอ้โหโอ้ my god คือมันอยู่ข้างหลังถ้ำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้เรามาตลอดเลยทุกคนผมก็หาอยู่ว่าเสียงมาจากไหนวะ ผมก็พยายามหาพยายามนู่นนี่นั่นอยู่เลยแต่แบบ ไม่เจอสักทีแล้วผมหันมาเห็นอยู่หลังบ้านเราอ่ะวัด แล้วดูดิ มันมีรอยตรงนั้นด้วยอ่ะ สงสัยมันน่าจะเกิดตรงนี้ครับเห็นปะมันมีรอยบุบลงมาตรงเนี้ย โอ้เชิดแย่ละทุกคนผมมาเจอกับตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยววางท็อตก่อนนะทุกคนนะ เยี่ยมมาก น่ากลัวมากโอ้แล้วมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอ่ะโอ้ my god นอนก่อนแล้วกันนอนก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย What the fuck Oh no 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 โอ้ไม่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 กูจะไม่กลับมาเล่นมอสซี่อีกครั้งโอ้ไม่ไม่ไม่นอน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 ก่อน โอ้โอ้ยังดีที่เป็นพวกนี้โอเค ก็ยังดีกว่า เป็นพวกไอตัวเมื่อกี้ผมจะต้องลงถ้ำไปเจอกับมันใช่ไหมเนี่ย มันคานมามองเราเลยอ่ะทุกคน ผมว่ามันอยู่ในถ้ำนี้แน่นอนเลย ที่นึงแหละ โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละเนี่ยผมว่ามันยังอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันวิ่งยังไม่หายมันยังไม่หายไปไหนหรอกที่ผมเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้แหละ หรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่า ที่เห็นโดดต้องได้ต้องได้อยู่ ใช่ปะ ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง โอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโหล ใจเย็นนะใจเย็นนะว่าย้ายถิ่นฐานกันดีกว่านะครับไป ว่าเดี๋ยวเราย้ายถิ่นฐานกันก่อนดีกว่าอย่างน้อยเราก็เจอแล้วครับวันนี้นะ โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย โอ้นี่ตรงนี้ก็มีถ้ำนี่หว่าเราลงตรงนี้ก็ได้นี่ ผมไม่อยากโดดลงไปเลยวะ มีตัวอะไรมาสะกิดผมตกลงไปนี่ผมกรี๊ดแน่ผมบอกเลย เฮ้ยตรงนี้น่าลงอยู่ตรงนี้ลงได้ตรงนี้ลงได้ตรงนี้ลงได้ นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ผมคิดว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โลกจะแตก What เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยน้ำแข็งเย็นเลย What the โอ้โห โอ้ยโอ้โหเราจะลงจริงไหมอ่ะนี่ขนาดผมยังไม่ได้ลงเลยนะทุกคนนะมันวิ่งมาตอดผมแล้วอ่ะ แล้วโล่ผมแตกดูดิ เฮ้ยไม่เอาแล้ว no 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 โอ้ไม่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  no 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 นะ ดีนะที่มันไม่มาตอดหลังอ่ะ ผมคิดว่าผมควรต้องเซฟไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องลงไป ขุดแร่เหล็กสักหน่อย โอ้ my god เฮ้ย ไอเด็กเป็ด อะไรก็ได้แต่ขออย่า ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่โลไม่ใช่โล โอเคอย่างนั้นก็รู้สึกดีอ่ะ ก็ยังรู้สึกดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยไปจะต้องมาเล่นมอดอะไรวะเนี่ยอะไรก็ได้แต่อย่าผลักลงมือแต่อย่าผลักลงลาวาแค่นั้นแหละมึงจะเกรียนเกินไปแล้ว ถ้ามึงผลักลงลาวาเนี่ยเราขุดมาขอนิดนึงก็พอนะ ขอให้มาซ่อมโล่เราอ่ะ โอ้ my god แรงครับเนี่ย เมื่อกี้นี่โดนตรงนี้เลย นะ ยังไม่ได้ทำทันอะไรเลยโดนตรงนี้เลยนะ ทำตรงนี้แหละนะผมว่าทำบ้านตรงนี้แหละ เป็นโปรเจกต์แล้วกันนะ อะไรก็ได้แต่ขออย่ามาเงียบได้ไหมอ่ะอย่างน้อยก็แบบแบบ มีเสียงมาหน่อยจะได้รู้ว่ามา ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็วาร์ปมาโอ้พระเจ้า แล้วแบบมาแบบตีปุ๊บแล้วก็ไป โอ้ my god ดูดิผมแพนิคแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ความดันขึ้นความดันขึ้นโอ้ my god แล้วแบบผมตกใจง่ายด้วยคราวนี้อ่ะเอาแหละ นะ สีสันบันเทิงนะครับมีอยู่จริงนะเซฟไว้หรือยัง ก็ ดูดีอยู่นะโอ้ ก็หายใจก่อนนะครับหวังว่าออกไปคงไม่แบบ อัพเรานะ แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลยเหรอ อะไรอ่ะ มาเบียดเราทำไมเนี่ย ไม่รู้แล้ว นอนก่อนแล้วกันนี่เพิ่งวันที่3ด้วยนะประเด็นอะเล่นใหญ่ไฟแรงเวอร์อะไรก็ตามอย่าเพิ่งมานะเนี่ยมันชอบตอนที่เรามันชอบมาตอนที่เราปักไฟหรือตอนที่เราคราฟของอยู่นะเชื่อปะ ไอ้พวกมอดแนวเนี้ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฮัลโหล โอ้ my god สวัสดีจ้ามาสิ อย่างน้อยถ้ามีพี่ซอมบี้มาอยู่แบบนี้ก็โอเค โอ้โอ้โอ้โหติดไฟเลย ไม่น่าชมเลย มาดิมาดิมาดิอย่ามานะอย่ามานะ ขอคราฟโล่ก่อนนะขอคราฟโล่ก่อนนะเล่นเอาซะโล่เจ็บแตก นะ เหมือนรู้อ่ะ อย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะปักไฟทั่วแล้วนะชอบเดินมา ไม่รู้แต่ผมตอนนี้แบบ คือเอาตรงๆปะคือผมพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมเปิดเพลงด้วยเอาเปิดเพลงด้วยเล่น Minecraft ด้วยเป็นมอดที่แบบทำให้ผมแบบกลัวถ้ำมาอีกแล้ว นะ ผมแบบเซ็งเลยนะครับ เป็นมอดอีกมอดหนึ่งที่ทำให้ผมกลัวถ้ำอีกแล้วนะครับรองลงมาจากพี่ดีวันนะ แต่พี่ดีวันนี่ทำให้ผมไม่กล้าลงถ้ำเลย นะครับเป็นตัวเดียวเลย โอเคอย่างนั้นเราก็เก็บ full set ละ ต่อหน้าต่อตาแล้วตีมันไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะแต่อย่างน้อยเราก็ full set แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มีความอุ่นใจขึ้นมานิดนึงนะ กลางวันแสกๆก็เอา คือเป้าหมายผมก็ต้องมาเจอมันนี่แหละนะครับ แต่ว่าไอตัวนั้นน่ะอีกตัวนึงอ่ะแต่อย่ามาเลยแล้วกันนะไอตัวนั้นอ่ะโอ้ my god เป็นมอดที่แบบกดดันมากนะครับผมมาเล่นคนเดียวได้ไงเนี่ยโอเคอย่างน้อยเราก็มีชุดเกราะครบเซตละมาขออย่างเดียวเลยอย่ามาตุยหลังตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งเกิดมาตรงนี้นะ เกิดมาปุ๊บแล้วมาตุยเฮ้ย มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอเสียงนี้ มาดิมาดิมาดิตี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 ไม่โดนตีไม่โดนนะโอ้แล้วของเราประเด็นนะ เมื่อกี้อาจจะเป็นแบบ เด็กร้านเกมนะเด็กร้านเกมนะเด็กร้านเกมเด็กร้านเกมแบบมาหาเรื่องผมนะ <laughs> โอ้โห มอดนี้ทำให้ผมพูดเยอะ คือผมเงียบไม่ได้เลยอะนะ แล้วแถมมันว่ายมันเดินในน้ำแล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วมันก็เดินมาหาผม ตีผมได้อะคิดดูดิ แล้วแบบผมจะไปยังไงอ่ะผมต่อบล็อกไปตรงนี้แล้วกันนะ โอเคดีเลย ดีเยี่ยม เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ยมีเสียงหัวใจเสียงหัวใจ เสียงหัวใจ เสียงหัวใจ มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วทุกคนนะ อย่าทำร้ายกันเลยนะผมว่ามันอยู่ข้างล่างแน่นอนเมื่อกี้นะ หรือว่ามันอยู่ฝั่งนั้นวะ <laughs> จะบ้าแล้วนะครับเจอใครเป็นคนบ้าแล้ว นะ สติจะหลุดแล้วครับทุกคนโอ้โหแล้วดูดิโล่แตกอะ อะไรก็ได้แต่อย่าทำให้แตกได้ไหมอะเสียงสติโอ้หวัดดีหวัดดีครับ นายขายอะไรเพื่อนนายขายอะไรอ่ะ โอ้อย่างนั้นก็เจอเพื่อนอ่ะโอเค เฮ้ยเป็นมอดที่แบบ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ แต่อย่าให้มันมาก็พอแค่นั้นแหละ ฟังว่า นายไปกับเราได้ไหมเพื่อนอย่างน้อยเราก็อุ่นใจที่มีนายอ่ะ อย่างน้อยเราก็อุ่นใจอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันขโมยไฟไปหมดเลยอ่ะผมต้องไปหาขุดถั่วดำเพิ่มแล้วทุกคนนะอะไรก็ได้นะ แต่อย่าขโมยไฟได้ไหม มันเปลืองไม่ใช่อะไรหรอก ไปไหนเพื่อน ตามมานายหล่นไปแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วผมต้องขึ้นไปขุดถั่วดำก่อนนะทุกคน นะ ไม่ขุดถั่วดำไม่ได้นะ น่าจะหายไปแล้วมั้ง ผมไม่แบบมาหาเรื่องเรา จนนั้นนี้หรอกมั้ง นี่เป็นการเล่น Minecraft ที่แบบมันก็มีฐานมีอะไร อันนี้อยู่คอยแบบ save เราอยู่นะทุกคน ทำไมฉันต้องมาเล่นเกมนี้คนเดียว เล่น mod นี้คนเดียว ไม่เข้าใจจริงๆ นะมันก็ต้องเพื่อท่านผู้ชมมาแหละเนาะอย่างน้อยก็โอ้ได้64อันโอเค คงหวังว่าคงไม่หมดแล้วนะเดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่านะครับทุกคนนะ เรานอนเพื่อ save ตัวเองนะครับ เพื่อน ลามะนายอ่ะเพื่อน กูกลัวว่ะกูปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับ ว้าย คือแบบคลิปนี้ถ้าผม สบถคำไม่ค่อยดีมาเยอะนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ นะอุ้ยอุ้ย ไอ้ เย้ย มันมาแบบพี่ดิบอลเลยอ่ะ แต่มันก็ต่อยไม่แรงอ่ะนะ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ถ่านมาเพิ่มนะ มีไม้ไหมโอ้เรามีเยอะเลยนะครับ โอเคอย่ามาขโมยพ็อตอย่ามาขโมยอะไรกันก็แล้วกันแค่นั้นเอง นะ ไอ้สตีฟเอ้ยสตีฟสตีฟสตีฟ อะไรก็ได้นะแต่อย่า ขอร้องเลยนะแบบช่วงแรกแบบคือแบบไม่มีอะไรเลยช่วงแรกอ่ะแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือพอหลังๆมาเล่นเอาเราเล่นเอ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 าโอ้โหลิ้นรัว นะครับ นะถ้าคลิปนี้ผมบอกแล้วไงว่าถ้าคลิปนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับปกติไม่ค่อยได้เล่นมอดผีคนเดียวอ่ะ นะไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะครับมอดผีคนเดียวนะก็เล่นล่าสุดก็จะเป็นพี่ดิวันนะ ส่วนมอดนั้นก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ไม่ใช่ดีวันนี่พี่เดอะบาร์นะครับนะส่วนตัวอื่นก็นั่นแหละนะครับไม่กล้าเล่นอยู่แล้วผมว่า เราต้องขุดไปเจอเพชรสักก้อนหนึ่งแล้วเราจะลงมาทำไมวะเราจะลงมาทำไม เราไม่ต้องการเพชรนี่ เราแค่ต้องการเจอมันในเมื่อเราเจอแล้วเราก็ขึ้นดิรออะไรอ่ะ อยู่ทำไมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างทุกคนสนุกกันไหมก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามอดตัวนี้คือแบบ สุดยอดมากนะครับสุดยอดมากแล้วก็เป็นครั้งที่2นะที่ผมมาเล่นมอดแนวสยองขวัญคนเดียวด้วยนะครับผมเนาะมันก็ต้องจัดเต็มนิดนึงนะฮะ <laughs> นะชุดเกาะอะไรต้องเยอะหน่อยนะครับนะก็ถ้าคลิปนี้ช่วงแรกๆถ้ามันเบื่อๆหน่อยเดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันดีที่สุดนะครับเนาะถ้ายังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเป็นมอดที่แบบเล่นกับจิตวิทยามากไม่เชิงว่าจิตวิทยาดิมันเล่นกับประสาทเรามากครับทุกคนมันทำให้เรากดดันอะทำให้เรากดดันทำให้เราหลอนทำให้เราไม่กล้าลงเหมืองนะครับแต่พอถ้าพอโดนบ่อยๆมันก็จะอาจจะแบบเราอาจจะมีภูมิต้านทานไงเนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับมอดFrom The Caves นะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับวันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปหน้าผมจะเล่นมอดอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามดูครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้าทุกคน see you บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ไหวแล้วไปพักหมองก่อนเฮ้ย